เราจะพาเราไปรู้จักกับการพัตนั่นเอง
พัดจะพัดทำไมล่ะฮะแอร์ก็มีครับ
ครับ ครับ โอ้ย
ไม่ได้ลงไม่ได้ร้อนจะมาพัดทำไมเล่า
ไม่ได้ร้อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวมันพัดไปนู่นนะฮะและอันต่อไปนะครับจะตีกอล์ฟเนี่ยก็ต้องมีแซนด์วิชด้วยนั่นเองนะครับ
อ๋อ เอาให้เผื่อหิวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีทั้งไส้แฮมไส้ทูน่าปะโท
<laughs>
ไม่ได้แซนด์วิชครับ แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้าน Transview ที่ตึกเกี้ยนหวนที่ถนนวิทยุนั่นเองครับ
เดี๋ยวค่ะพี่คิด
<laughs> อะไร
ไหนบอกจะพาไปสนามไดฟ์ไงคะ
เออใช่
เอ้าก็รู้เดี๋ยวจะพาไป
เออ
drive อย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนเราจะไป drive กันนะครับอยากให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยรวมถึงคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่รู้จักกีฬากอล์ฟสักเท่าไหร่นะครับ
ทำไมฮะ อืม
ให้รู้จักอีกหนึ่งมุมของกีฬากอล์ฟนั่นก็คือ the short game ก็คือเกมสั้นนั่นเองครับ
ฮะ เกมสั้น
เกมสั้นนั่นเองครับพี่รู้จักแต่เกมยาวๆใช่ไหม
อ๋อเป็นยังไงฮะ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเกมสั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะพาเราไปรู้จักกับการพัตนั่นเอง
พัดจะพัดทำไมล่ะฮะแอร์ก็มีครับ
ครับ ครับ โอ้ย
ไม่ได้ลงไม่ได้ร้อนจะมาพัดทำไมเล่า
ไม่ได้ร้อนเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันพัดไปนู่นนะฮะการพัตภาษาอังกฤษนะครับก็คือการใช้เนี่ยฮะไม้พัตเตอร์เนี่ย
ฮะ
a putter แล้วการพัตก็คือการเคาะลูกเนี่ยนะครับบนหญ้าสั้นๆเนี่ยแล้วมันก็จะไหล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 ลงมาที่หลุมนั่นเอง
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่ทำไมหน้าตาไม้พัดเนี่ยถึงดูแปลกกว่าไม้อื่นๆ
เออใช่ฮะนี่ก็ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เป็นคำถามที่ดีครับนะฮะดังนั้นการจะเล่นกอล์ฟนะครับมันจะต้องมีไม้อยู่นะครับหลายอันมากในถุงถุงหนึ่งนะครับเขาอนุญาตให้เรามี 14 ไม้นั่นเองครับ so you are allowed to take หรือ you are allowed to carry 14 golf clubs นะครับ you are allowed to so allowed to แปลว่าได้รับอนุญาตถ้าห้ามก็คือ you aren't allowed นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษอันแรกของเราวันนี้คือ you are allowed to carry 14 golf clubs แล้วอันที่นะเราจะต้องมีนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกนี้ครับน้องบีเขาเรียกว่า the flat stick นั่นเองครับ the flat stick ก็คือ
และส ติ
stick นะครับไม้เนี่ยนะฮะที่หน้ามันแบนองศามันจะประมาณสักอย่างมากนะครับประมาณ 3 องศา about 3 degrees คือมันจะเหมือนจะเป็นไม้ที่แบนมากแต่มันแค่ประมาณ 3 องศาบางอันอาจจะ 1 องศา 5 องศาแต่หลักๆ
อืม
on averageคือเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณ 3 องศานั่นเองใช่ไหม so ไม้พัตเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า the flat stick ก็คือเป็นไม้หน้าแบนเพื่อเอาไว้เคาะให้ลูกไหลเพราะถ้าหน้าไม้มันมีองศาเยอะเนี่ยมันก็จะช้อนครับ
อื
นะฮะและอันต่อไปนะครับจะตีกอล์ฟเนี่ยก็ต้องมีแซนด์วิชด้วยนั่นเองนะครับ
ม อ๋อ เอาให้เผื่อหิวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีทั้งไส้แฮมไส้ทูน่าปะโทไม่ได้แซนด์วิชครับ
อ้าว
แซนด์วิชนะครับแป๊บนึงนะ
นะฮะ
นี่นะฮะแซนด์วิชใช่ไหมแซนด์วิชก็คือพวกไม้นะครับที่มันหน้ามันจะเปิดๆเนี่ยเขาเอาไว้ชิปครับแล้วชิปเนี่ยก็ไม่ใช่มันฝรั่งทอดนะ
แซนด์วิช อ้าว
นะครับชิปเนี่ยก็คือการตีสั้นๆให้ลูกเนี่ยมันลอยแล้วมันหยอดลงไปนะครับบนกรีนซึ่งกรีนเนี่ยนะฮะมันก็คือพื้นที่สีเขียวบนสนามกอล์ฟ
อ่ะ อ๋อ
เอ๊ะแต่มันก็เขียวทั้งสนามอยู่แล้วนะคะพี่
ก็ถูกครับมันก็เขียวทั้งสนามแล้วครับแต่ตรงพื้นที่ที่เราเอาไว้เคาะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า the green นั่นเองครับ
อืม
คือสนามกอล์ฟมันจะมี tee off ใช่ไหม ก็คือตรงที่เราเสิร์ฟลูกไปไกลๆ แล้วมันจะมี fairway fairway ก็คือเป็นเหมือนหญ้าสั้นๆ ที่อยู่ในตัวสนามที่เราจะตีของหลุมๆนั้น
อืม
มี rough เนี่ย rough ก็คือหญ้ามันยาวมันตียากมันขรุขระมันโหดร้าย และเราก็มาที่ green ก็คือเป็นพื้นที่ที่หญ้าสั้นๆ เกรียนๆอย่างเงี้ยแหละฮะแล้วเอาไว้เคาะแล้วลูกมันจะไหลไหลๆลงไปที่หลุมื
อ มอ่า
นะครับดังนั้นเราก็ต้องมีพัตเตอร์นั่นเองนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่
อืม
ก่อนที่จะไปสนามเนี่ยเราจะไม่ซ้อมกันหน่อยเหรอคะ
ดังนั้นได้เลยได้เลยถ้างั้นเราซ้อมในนี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยว
อ่าฮะ ได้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 
เรามาเรียนวิธีการพัตกันที่นี่นะ
อ่า
ดังนั้นอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเลือกไม้พัตที่ชอบที่ชอบเนี่ยนะครับแล้วก็
เอาที่อันชอบอันเดียวก็ได้ครับ
เอาที่ชอบเดียวนะครับอ๋อที่ชอบสองทีจะตายนะครับโอเคเลือกไม้พัตเตอร์ที่เราชอบเนี่ยนะฮะแล้วก็มาลองพัตนั่นเอง
ดีกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่สำหรับมือใหม่ครั้งแรกเนี่ยค่ะเราควรจะเริ่มจากแบบผอมหรือว่าอวบๆก่อนดีคะ
อาจารย์ ครับ โอ้ยเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเป็นพวกมือใหม่หัดพัตหรือหัดเล่นเนี่ยไอ้แบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า blade นั่นเองนะครับไม่
เปรตแล้วฮะ
blade ก็นั่นผีตัวสูงๆไม่ครับ
ก็เห็นมันยาวๆ
blade นะครับ blade ก็คือเหมือนเป็นไม้เหมือนเป็น
อืม
blade ก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกด้ามของมีดเหมือนเป็นใบครับส่วนเขาเรียกว่าไม้พัตเป็น
อืม
blade เนี่ยอันนี้ก็จะพัตยากหน่อยสำหรับมือเก่งๆนะดังนั้นเราใช้พวกอย่างนี้ดีกว่านี่
อืม อ๋อ อันนี้หัด มือใหม่มือใหม่
ดังนั้นอันนี้ก็เรียกว่า blade ใช่ไหมส่วนก็พัตเตอร์แบบอ้วนๆหน้าใหญ่ๆนี่เขาเรียก mallet นั่นเองครับ mallet putters นั่นเองนะครับเฮ้ยทำอะไรครับ
อืม อ้าวผมก็จะเอาไว้ของผมไปสิครับก็เมื่อกี้ครูเอาของผมไปอ่ะ
อ๋อ แหมนึกว่าเดี๋ยวกลัวคว้าไม้อย่างอื่นไปนะครับ
ไม่ต้องเลย
นะครับ
นี่ฮะ
ดังนั้นนะครับการจะเลือกพัตเตอร์นะพี่เอกนะก็เหมือนที่ผมบอกครับเหมือนพี่มาดูอยู่ในตู้ครับแล้วพี่ชอบน้องคนไหนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ชี้เลย
พี่ก็ชี้เลยครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวทาง เด็กเชียร์แขกเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่ครับคนขายไม้
คนขาย
เขาก็จะมาหยิบไปให้
เออ
ส่วนวิธีการพัตนะครับอันแรกเลยคือ no need to wear a glove no need to wear a glove คือไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือ
อืม
ใช่ไหม no need to wear a glove นะครับ โอเคไหม no need to wear a glove โอเคครับและสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเนี่ยเราก็แค่ ให้รู้สึกว่าเนี่ยฮะ หน้าไม้เนี่ยใช่ไหมมันตรงใช่ไหมแล้วเราก็เห็นหลุมใช่ไหมแล้วเราก็พยายามเคาะมันมาให้เกาะก่อนช่วงแรกๆแนะนำว่ายังไม่ต้องเล็งเนี่ยนะครับมันยังไม่ต้องแบบเอาให้ตรงก็ได้แต่เอา feeling แล้วคือเอาเขาเรียกว่า distance control ไม่ใช่ distance นะฮะ distance control ก็คือการควบคุมระยะทางกันก่อนครับคือสำหรับการพัตเนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนรู้สึกว่าอันไหนมันเข้ามือแต่ถ้าจะจับแบบที่เราจับไม้กอล์ฟก็ได้หรือจับแบบนี้ก็ได้จับแบบไหนก็ได้ผมยังจะไม่สอนเราเอาแค่ให้ได้ feeling ของการเคาะเนี่ยนะครับมาอยู่ใกล้ๆมือใหม่หัดเล่นอย่างพี่นะครับอย่าลืมนะครับภาษาอังกฤษวันละคำนะครับ
ครับ
rookie ก็คือเป็น beginner เนี่ยหรือจะเล่นเป็นมือสมัครเล่นก็คือ amateur หรือ amateur แต่บ้านเราออกเสียง amateur amateur คุยกับชาวไทยนักกอล์ฟไทยก็ได้ครับ amateur แต่ฝรั่งออกเสียง amateur นะครับ amateur หรือ amateur นะครับดังนั้นนะครับพี่เอ็กซ์ครับผมก็เป็น amateur หรือ amateur ก็คือเป็นมือสมัครเล่น
Amateur ครับ
นะครับแต่พี่เป็น rookie
Rookie มือใหม่
นะครับนะเป็นมือใหม่นะครับดังนั้น
มือใหม่หัดเล่น
พี่ก็น่าจะเรียนกับผมได้
ได้ครับ
ดังนั้นผมก็แค่ขอแค่นี้ครับว่า 1 คือ
ใครไหนฮะ
direction เวลาเราจะพัตนะครับต้องมี direction นะครับก็คือเรื่องของทิศทางกับ 2 คือ distance control ก็คือการควบคุมระยะทางนั่นเองครับ พี่ครับมือใหม่หัดเล่นอย่างพี่กับน้องบีเนี่ยยังไม่ต้องเอาลงหลุมก็ได้นะฮะ เอาแค่ให้เข้าระหว่างขาผมเนี่ยให้มาอยู่แถวๆตรงเนี้ยแค่นี้ผมก็เสียวแล้วครับ
อ๋อ
นะฮะ
ระหว่างใคร
ระหว่างขาครับผมระหว่างขาครับนะฮะ
ครับ
นะฮะ โอเค
ไปเลยไหมฮะ
ครับเอาเลยครับพี่
ระหว่างขานะครับ
ครับใช่ครับ
ดูนะฮะ
โอเคนะครับ
ดีครับ
พี่ครับ
ครับ
หนึ่งครับเมื่อกี้ distance control การควบคุมระยะทางเนี่ยนะครับพี่จะพัด ไปหาอะไรครับเนี่ยพี่จะพัดไปหาท่ออะไรครับเนี่ยไปหาท่อแอร์เนี่ยฮะ
เออ
สองครับก็คือ direction ผมบอก direction ก็คือเอาแค่นี้
แค่นี้
นะครับเอาแค่นี้ครับพัดพัดเบาๆครับพัดเบาๆ
ไม่ต้องแรง อ๋อพัดเบา
ก็คือ putt it softly หรือ putt it gently นะครับ softly ก็คือเบาๆ
ๆอ๋อ ก็ไม่บอกแต่ทีแรก
ครับ เฮียครับ
ครับ
จะพัดสั้นไปหาอะไรครับเนี่ย
เอาก็เมื่อกี้ครูบอกว่าเอาเบาๆซอฟ
เอาก็คือขอพอดีได้ไหมไอ้ลูกแรกก็ too hard หรือ too strong ก็คือมันแรงเกินไป อันนี้ก็ too soft too short อันนี้ก็คือสั้นเกินไปอีก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อะไรอะไรอะไร
หยุดทะเลาะกันก่อนนะคะแล้วก็บีขอได้ไหม
ครับ อ๋อขอให้เราเลิกทะเลาะกันละครับ
เปล่าค่ะ ขอให้โปรมาสอนดีกว่าค่ะ
โอ้โห ได้ครับทั้งนั้นนะครับ
ใช่ ดีกว่าฮะ
amateur ก็คือมือสมัครเล่นอย่างผมเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ เดี๋ยวเราให้ professional นะครับ professional หรือว่ามืออาชีพนะครับ จาก Transview ก็คือโปรตั้มจากครั้งที่แล้ว
อ๋อ
มาสอนเราหน่อยแล้วกัน
ดีครับ
ปะโทคุณไม่ไว้ใจมือผมเลยเหรอ
ผม <laughs> แม
โอ้ you don't trust me you don't trust me you don't believe in me ไม่เชื่อในตัวผมนะเนี่ย
่ ก็เชื่อไม่เชื่อผมจะพัดเบาๆได้ยังไงแล้วก็บอกพัดเบาๆก็เบาๆ
อ๋อ เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับโปรตั้มเหมือนเดิมเนี่ยนะครับที่ร้าน Transview Golf ตรงตึกเกี้ยนหงวนถนนวิทยุเนี่ยนะครับโปรตั้มเนี่ยก็หลักๆก็จะมีการช่วยดูวงดูการพัตนะครับให้ลูกค้าจะได้เลือกไม้ได้ถูกใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
อ่ะถ้าเราเจอมือใหม่ แบบเขาเรียกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิต ซึ่งมีไหมฮะมาที่ร้านเนี่ยมีไหม
มีครับมีครับ
มีฮะแบบจะมาจะซื้อไม้พัตเป็นครั้งแรกเลยนะฮะเราก็ต้องแนะนำนานหน่อยใช่ไหมอ่ะแล้วทำอะไรกันบ้างครับผมให้โปรตั้ม
ครับ ใช่ครับก็ต้อง ก็หลักๆก็เลือกรูปทรงก่อนครับ อย่าง รูปทรงปกติของพัตเตอร์ก็จะมี2ประเภทก็คือ blade แล้วก็
ครับ
mallet
นะครับโอเค blade ก็เหมือนกับคล้ายๆใบมีดที่เราบอกแล้ว
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับ
mallet ก็คือเหมือนกับมันจะเป็นไม้อ้วนๆนะครับดังนั้นสิ่งแรกคือ you have to choose the shape that you prefer นะครับอย่าลืม prefer แปลว่าชอบมากกว่า like ก็ได้แต่ prefer คือชอบมากกว่า แต่ส่วนมากแล้วนะครับ recommend เนี่ย recommend ก็คือแนะนำเนี่ยนะครับเราจะแนะนำให้มือใหม่ใช้ mallet มากกว่าใช่ไหม
mallet ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะว่ามันจะตีง่ายกว่าถ้า blade ต้องเป็นมือโปรหน่อยนะครับ so we recommend นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
if you are a rookie หรือว่า you are a beginner ให้ใช้ mallet ขนาดมือเก๋าๆที่เล่นมา 20 ปี ผมยังใช้ mallet เลยครับ blade ไม่ไหวจริงๆใช่ไหมโอเค ต่อไปนะครับก็คือเลือกไม้ละ พี่เอกเลือกไม้ที่ชอบใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ชอบมาก
น้องคนนี้สวยสุดในร้านแล้วฮะ
โอ้สวยแล้วเนี่ยโอ้โหชอบมาก
โอ้แต่สิ่งแรกนะครับโปรตั้มครับมันก็ต้องดูเรื่องของ length นะฮะ
ถูกต้องครับ
length ก็คืออะไรครับก็คือความยาวของไม้ถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
อย่างเช่นสูงกันอย่างนี้เราจะดูยังไงครับว่าเลือกความสูงหรือความยาวของไม้ยังไงฮะ
ก็จะมีอัตราส่วนของการวัดก็คือข้อมือ ยืน
ครับ
ตรง ชิดลำตัว
ครับ
แล้วก็วัด ความสูงของข้อมือไปตรงถึงพื้น เป็นนิ้วอัตราการวัดเป็นนิ้ว
นะครับ เป็นนิ้วนั่นเองนะครับ
เราก็จะมาเลือกพัตเตอร์ที่ความยาวประมาณหรือว่าบวกลบประมาณครึ่งนิ้วจากข้อมือถึงพื้น
โอเค โอเคดังนั้นนะครับก็คือ height คือความสูงเนี่ย length ก็คือความยาวดังนั้นนะครับเราก็ต้องมีการ measure measure คือการวัดเนี่ยนะครับ your wrist นะครับเรียกว่า wrist to floor นะเขาเรียกว่า the distance หรือว่านะครับ the distance from wrist to floor ก็คือระยะทางจากข้อมือไปที่พื้นใช่ไหมฮะเขาเรียกประมาณนี้ wrist to floor นั่นเองนะครับ
ครับผมใช่ ครับ
ตอนนี้นะครับโปรตั้มก็เอาตลับเมตรมาแล้วใช่ไหม
ครับผมเนี่ยครับตลับเมตร
ได้ครับเราก็จะวัดนะฮะ wrist to floor นะครับ
ครับผม
นี่โอเคเริ่มจากใครก่อนนี่ฮะ
ก็เริ่มจาก
คนใกล้ก่อนค่ะ
คุณบีแล้วกัน
คนใกล้ก่อนพี่บียืนเท้าชิดครับมือขนานลำตัวนะครับ
นะครับแล้ววิธีการนะ so stand straight นะครับ with your feet together stand straight with your feet together ยืนตรงๆแล้วก็ขาอยู่ติดกันนะครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ได้ความยาวที่33นิ้วครับ
ประมาณ 32 33เนี่ยเนาะใช่ไหมที่เห็นนะฮะโอเคได้ครับของผมนะฮะโปรตั้มลอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ผมยังไม่เคยทำเลยนะผมก็ซื้อไม้ตามที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับผมอะ
อยู่ที่35นิ้วครับข้อมือถึงพื้น
35
อืม
นะครับครับ
ผมก็ใช้35อยู่ตอนนี้นะครับ
ของผมนะครับของผม
ของพี่กี่นิ้วครับ
เอ็ก
7 นิ้วครับ
ไม่ฮะหมายถึง
ข้อมือก็ใช่นะฮะวัดรอบวง
ข้อมือถึงพื้นนะฮะ อ๋อรอบวงข้อมือไม่ฮะไม่ใช่
ครับ
circumference ก็คือรอบวงมือ
เออ
ขอโทษนะฮะ
ของพี่เอ็กก็อยู่ที่33นิ้วเหมือนกันครับ
โอ้นี่สั้นมากนะเนี่ย
หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงไม้พัดที่จะใช้ครับสั้นพี่คือสั้นสุดแล้วนะ
อ๋อ จริงป่ะ
ใช่ครับปกติมันจะมีที่เขาขายกันนะครับตามร้านจะเป็น33ถึง35
ครับผม
ใช่ไหมแต่มีไหมโปรตั้ม32
อ๋อ
36มีไหม
ก็มีเป็น Lady Size ครับหรือว่า Junior Size
อาจจะมีแบบสั้นลงได้ครับแต่หลักๆของผู้ใหญ่ก็จะเฉลี่ยแล้ววัน33ถึง35
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ของผมไม่ยาวสุดพี่ของพี่จะสั้นกว่าผมเยอะ
อืม อ๋อ
หมายถึงนะฮะ
มาหมาย
พัต
ระยะ
ถึงความพัต
เตอร์ครับ
หมายถึงพัตเตอร์ครับพี่นะครับดังนั้นก็ต้องไปเลือกใหม่ดีครับโปรตั้มถูกไหม
เตอร์พัตเตอร์พัตเตอร์
ถูกต้องครับ
ยังไงดูตรงไหนฮะดูตรงไหนครับ
ดูถ้าอย่างอุปกรณ์ใหม่ๆเขาจะมีความยาวแปะอยู่ที่ตัว grip หรือ
อืม
อ๋อสาม
ว่าที่ตัวก้านนะครับ
อืม
แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ 34 นิ้ว
อันนี้ 34 ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะถึงจะสวยถูกใจก็ไม่เหมาะอ่า
ครับผม อ่า แต่สวยถูกใจก็ยังมีไซส์ของพี่เอ็กอยู่
อ๋อ นี่นี่ 33 นิ้ว
33 นิ้ว
ใช่
นี่มีบอก 33 finger
ทุยจะบ้าแล้วครับแล้วมันนิ้วมือโอ้โหเขาเรียกว่า 33 inches
อ๋อ inches
โอ้โหไปบอกเลยฝรั่งนะมันจะพัดในหัวล็อกกันครับ นิ้วมือคือ fingers ครับ แต่ถ้านิ้วนะครับก็เรียกว่า inch นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งก็คือ inches นั่นเองครับ 33 inches แต่วันนี้เกร็ดเล็กของภาษาอังกฤษอันนึงครับ ถ้า 33 inches ใส่ es แต่ถ้าเราจะบอกว่าเป็นพัตเตอร์ 33 นิ้ว เราจะไม่ใช้ 33 inches putter นะครับ เราใช้ 33 inch putter ถามว่าทำไมครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยภาษาอังกฤษวันนี้ใน Golf Eng ตีไปบ่นไปของเราก็คือ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่า 33 inch putter inch ไม่ได้เป็นนามแล้ว มันกลายเป็น adjective ไปขยาย putter ดังนั้นมันไม่มีเรื่องของพหูพจน์นั่นเองครับ อย่างเช่น 24 hours 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหลักสูตร 24 ชั่วโมง 24 hour course นั่นเองครับ Your putter is 33 inches long หรือ you have a 33 inch putter นั่นเองโปรครับอีกอันนึงนะครับ
ครับผม
สังเกตว่านะครับ grip เนี่ยนะฮะ grip เนี่ยมือจับเนี่ยมีทั้งแบบมือเล็กกับมือใหญ่
ครับ ครับผม
ของพี่เอกชอบใหญ่ๆหรือเล็กๆครับ
ชอบใหญ่ ๆ ครับ
หมายถึงอะไรฮะ
เนี่ยไอตัวจับ
หมายถึง grip ใช่ไหมฮะ
grip เขาเรียกอะไรนะ
ครับผมฮะ
เขาเรียก
grip
grip grip
grip ใช้ตัว grip ก็คือใหญ่ๆใช่ไหมไม่ใช่เล็กๆใช่ไหมฮะ
ไม่เล็กๆ
ไม่ชอบใหญ่ๆนะครับใหญ่มากไหมฮะหรือใหญ่กลางๆพอ
เอาพอจับได้พอเหมาะมือ
เพราะที่ผมถามเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพัตเตอร์มันจะมี grip หลายไซส์ใช่โปรใช่ไหมมันมีเล็กกลางใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นใหญ่ไหมหรือกลาง
น่าจะกลางนะ
mid size
mid size แล้วเนาะใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้บางคนก็จะนิยมอ้วนๆเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าในอดีตจะเป็นแบบเล็กๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมโอเคน้องบีจับแล้วชอบถูกใจไหมฮะ
ใช่
ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะครับได้ค่ะนั่นนะครับโอเคต่อไปยังไงฮะเราเลือกพัตเตอร์แล้ว
ครับผมก็ในเรื่องของการ
พัต
basic การพัตนะครับก็เหมือนกันกับ การตีเหล็กในคราวที่แล้วนะครับ
สัปดาห์หน้าใน Golf Eng ภาค 5 หรือตอนที่ 5 เราจะไปดูนะครับว่าเมื่อไหร่ที่นักกอล์ฟมือใหม่หัดเล่นอย่างเช่นน้องบีกับพี่เอ็กซ์เนี่ยจะต้องมาเรียนรู้การพัตและต้องเอาให้ลูกลงหลุม 3 ครั้งติดต่อกันเนี่ยจะต้องทำกันอย่างไร รวมถึงการชิปกับ sand wedge ด้วย ในรายการ Golf Eng by Transview Golf กับ Chris English สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ